สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาและทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็กลับมาพูดเรื่องเกี่ยวกับไมเกรนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่าจะช่วยเติมเต็มส่วนที่ยังไม่ได้พูดไปนะครับ เพื่อให้ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวในการดูแลตัวเอง แล้วก็รักษา ควบคุมโรคด้วยตัวเองที่บ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ หมอจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานยา แก้ปวดหัวไมเกรนชนิดเฉียบพลันนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้หมอก็ได้พูดคร่าวๆใน EP แรกๆไปแล้วนะครับ แล้วก็พยายามมาเน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับยาป้องกัน หรือยารักษาโรคไมเกรนนะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือน ยาป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหัวนะครับ ซึ่งหมอจะพยายามเน้นย้ำในจุดนี้มาก เพราะว่ามันมีความสำคัญต่อการรักษาโรคนะครับ คราวนี้ย้อนกลับมานะครับ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ส่วนที่เป็นยาแก้ปวดนะครับ ยาแก้ปวดในไมเกรนเนี่ยเราควรจะรับประทานอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ต้องเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้มันเป็นยาแก้ปวดก็คือ บรรเทาอาการปวดที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะไม่นำมาใช้รับประทานทุกวันเพื่อเป็นการรักษาหรือป้องกันโรคนะครับ พยายามย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ยาวันนี้ที่หมอจะมาพูดเนี่ยหมอเน้นอีกทีนะครับก็คือยาช่วย ลดอาการปวดศีรษะเฉียบพลันนะครับ หรือยารักษาอาการปวดศีรษะเฉียบพลัน ซึ่งกินเฉพาะตอนที่ปวดนะครับ ถ้านำมากินทุกวันเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์และจะเกิดโรค medication overuse headache นะครับที่หมอเคยพูดไปนะครับ ก็คือโรคปวดหัวจากการรับประทานยาแก้ปวดหัวไมเกรนบ่อยนะครับ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับว่า ตัว วิธีการกินยาที่ถูกต้องแล้วก็เข้าใจง่ายเนี่ย คืออะไรนะครับ อย่างแรกต้องบอกว่าในกรณีที่เราปวดหัวไมเกรนเนี่ย ไม่ค่อยบ่อยนะครับ อย่างเช่นเดือนหนึ่งไม่เกิน 4 ครั้ง ไม่เกิน 8 ครั้งเนี่ย หมอเนี่ยจะจัดจำพวก โรคไมเกรนในกลุ่มนี้ว่าเป็นชนิดเป็นไม่บ่อยละกันนะครับ ในภาษาหมอก็จะเรียกว่า episodic migraine นะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้บางคนก็อาจจะยังไม่ได้รับยาป้องกันที่ทานทุกวันเพื่อลดความถี่ในการปวดหัวนะครับ แต่ก็อาจจะได้ยา ลดอาการปวดหัวเวลาที่มันปวดหัวขึ้นมาจากหมอครับ ซึ่งเราจะกินเป็นครั้งคราวนะครับ คราวนี้ยาในกลุ่มพวกนี้มีอะไรให้ใช้บ้างครับ อย่างที่เคยพูดไปใน EP ต้นๆเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ กลุ่มพาราเซตามอลนะครับ ก็ชื่อจริงมันก็คืออะเซตามิโนเฟน แต่เราก็จะคุ้นชื่อ ในแง่ของพยาพาราเซตามอลนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้หมอไม่พูดนะครับ มีสารพัดนะครับ อย่างที่2ก็คือยาที่แก้ปวดแรงขึ้นมาหน่อยนะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม ยา แก้อักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับหรือว่าภาษาหมอจะเรียกว่า NSAID นะครับแต่เอาเป็นว่ามันคือยาแก้อักเสบแล้วกันนะครับ คราวนี้ยาแก้อักเสบกลุ่มนี้มันชื่อกลุ่มว่า NSAID แต่มันประกอบด้วยยาเป็นหลายๆสิบตัวเลยนะครับตัวที่อาจจะเคยได้ยินชื่อเยอะๆก็เป็นพวกหมอจะขออนุญาตพูดชื่อยาสลับกับชื่อการค้าไปด้วยนะครับเช่น นาโปรเซนนะครับบรูเฟน นะครับหรือว่าไนเมซูไลนะครับ หรือว่าพวก กลุ่มที่เป็นพอนสแตนนะครับ ไดโคฟีเนก นะครับหรือว่ากลุ่มไมล็อกซิแคมนะครับ เซเลเบล็ก อาคอกเซียนะครับ กลุ่มนี้ ทั้งกลุ่มใหญ่เลยนะครับ มันเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งอันนี้หมอเคยพูดไปแล้วเนาะว่า มันแก้ปวดได้ดีกว่าพาราเซตามอลแต่ว่าผลข้างเคียงมันเนี่ยคือมักจะมีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารกับ กินนานๆหรือคนที่เป็นโรคไตจะต้องระวังนะครับแล้วก็เรื่องบวมที่ปลายมือปลายเท้าได้นะครับอันนี้เป็นจุดด้อยของมันนะครับ กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่ ใช้รักษาเจาะจงกับโรคไมเกรนเลยก็คือ กลุ่มพวก ergot นะครับ ergot เนี่ยเดี๋ยวหมอจะพูดขยายความอีกทีนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนะครับอยากจะให้ฟังกันให้ครบเลยนะครับ Ergot เนี่ยมันเป็นยากลุ่มที่ใช้ในการรักษาอาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยที่ใช้มานานมากนะครับแล้วก็ ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นเรียกว่ายาเนื่องจากมันเป็นยาสมัยก่อนนะครับที่ ผลิตขึ้นมาเนี่ยในทางการแพทย์เราจะพูดว่า มันทำหน้าที่ในการหดหลอดเลือดนะครับแต่มันหดหลอดเลือดแบบไม่ค่อยเจาะจงมากนักนะครับคล้ายๆกับว่า เป็นยาที่มันไม่ได้ออกฤทธิ์ตรงไปที่สมองโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ได้ออกฤทธิ์ไปที่หลอดเลือดสมองโดยตรงเนี่ย ให้เวลาคนไข้ที่เป็นไมเกรนเนี่ยเกิดการขยายของหลอดเลือดเนี่ยแล้วเกิดอาการปวดขึ้นมาเวลาขยายของหลอดเลือดเนี่ย ให้มันหดตัวลงนะครับ พอมันไม่เจาะจงที่หลอดเลือดสมองโดยตรงเนี่ย มันก็เลยเกิด เหตุการณ์ว่ามันไปทำให้หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ย หดด้วยนะครับหรือว่าหลอดเลือดบริเวณอื่นของร่างกายเนี่ยหดด้วยนะครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่ ชอบมีในข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ช่วงก่อนๆที่มีคนรับประทานยาแล้วปลายมือปลายเท้าคล้ำ มี นิ้วดำอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้หมอจะพูดขยายในคลิปหน้าเลยคลิปต่อไปว่าวิธีการกินยา ergot ให้ปลอดภัยเนี่ยทำยังไงนะครับ พอพูดถึงยากลุ่ม ergot เนี่ย ก็เป็นยาที่จริงๆมันก็ถือว่าแก้ปัญหา ของโรคไมเกรนได้ค่อนข้างเจาะจงแล้วเพราะว่ามันไปแก้ที่ ลดอาการหลอดเลือดสมองขยายและทำให้เกิดอาการปวดหัวก็คือมันทำให้หลอดเลือดหดตัวลงชั่วคราวนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันไม่เจาะจงต่อหลอดเลือดสมองดีเพียงพอก็เลยเกิดการพัฒนามาที่กลุ่มที่4นะครับ กลุ่มที่4เนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มทริปแทนนะครับซึ่ง มียาในกลุ่มนี้ อยู่เป็นหลักๆอยู่2ตัวก็คือ ซูมาทริปแทนกับเอเลทริปแทนนะครับ ก็ ชื่อการค้าของ ซูมาทริปแทนก็คืออิมิแกรนนะครับขนาด50มิลลิกรัม ส่วน เอเลทริปแทนเนี่ยก็คือเรียลแพ็คนะครับ ขนาดจำขนาดเป๊ะๆไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะประมาณ40มิลลิกรัมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นชื่อการค้าแล้วกันนะครับเรียกว่า Relpax นะครับ ก็จะมีคุณหมอนิยมจ่ายเพราะว่าเนื่องจากว่ามันลดจุดด้อยของกลุ่มทริปแทนว่าที่มันออกฤทธิ์ไม่เจาะจงต่อหลอดเลือดสมองเนี่ยมาเป็นกลุ่ม หมอพูดผิดหรือเปล่าครับมันไปลด การ กลุ่ม ergot นะครับที่มันออกฤทธิ์ไม่เจาะจงต่อหลอดเลือดสมองนะครับทำให้กลุ่มทริปแทนเนี่ยมันออกแบบให้เจาะจงต่อหลอดเลือดสมองมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้หลอดเลือด สมองเนี่ย จากที่ขยายแล้วปวดหัวไมเกรนเนี่ย ตุบตุบตุบเนี่ยมันหดตัวลงทำให้หยุดปวดหัวโดยที่มันไม่ได้ไปขยายมันไม่ได้ไปหดหลอดเลือดส่วนปลายบริเวณอื่นนะครับ ก็ ทำให้ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีนิ้วมือนิ้วเท้าดำอย่างนั้นนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์นี้น้อยลงนะครับคราวนี้ก็เป็นอันที่ยาใหม่ที่มันออกฤทธิ์เจาะจงต่อหลอดเลือดสมองมากขึ้นแล้วก็ มีการปลอดภัยในการใช้มากขึ้นนะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นที่นิยมขึ้นมานะครับ คราวนี้กลุ่มนี้ผมก็จะอาจจะไปพูดเทียบกับกลุ่ม ergot อีกทีหนึ่งว่ามันมีกลไกมันต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ เราควรจะใช้ ทริปแทนหรือ ergot ให้ปลอดภัยยังไงนะครับกลุ่มที่5นะครับกลุ่มที่5นี่เป็นกลุ่มที่ผมพยายามจะค่อนข้างเลี่ยงนะครับก็คือกลุ่มโอปิออยด์นะครับโอปิออยด์เนี่ย คำว่าโอปิออยด์เนี่ยก็คือมันเป็นอนุพันธ์ของพวกมอร์ฟีนนะครับมันก็จะมีตั้งแต่มอร์ฟีนอ่อนๆนะครับพวกทรามาดอลนะครับ พวกโคดีอีนนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ในยากลุ่มอัลต้าเซตดูโอเซตนะครับ แล้วก็มาแรงขึ้นนะครับกลายเป็นกลุ่มมอร์ฟีนโดยตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ กลุ่มนี้ข้อเสียมากๆเลยก็คือว่ากินแล้วมันมีฤทธิ์ในการ addict หรือว่าติดได้นะครับแล้วก็ไมเกรนเนี่ยบางท่านเนี่ยปวดบ่อยแล้วมันเป็น เป็นโรคที่เกือบเรื้อรังในบางคนเนี่ยเพราะฉะนั้นการใช้ยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยจะมีโอกาส ติดยากลุ่มโอปิออยด์ได้นะครับแล้วก็ แต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีนะครับเพราะว่ายากลุ่มนี้ มันลดปวดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ให้มันเหมือนเคลิ้มๆมีฤทธิ์ทำให้มันไม่ แก้ปวดได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีฤทธิ์เหมือนมีสารมีความสุขหน่อยๆนะครับ และก็ไม่กัดกระเพาะด้วยนะครับใช้ในคนไข้โรคไตได้ด้วยฉะนั้นมันก็โอเคมีข้อดีแต่ว่า ถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงละกันนะครับกลุ่มนี้เพราะว่าหมอจะค่อนข้างกลัวเรื่องกลไกที่มันทำให้ติดได้มากกว่านะครับ คราวนี้ ถามว่าและที่มาพูดวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันมีประโยชน์อะไรนะครับมีตั้ง5กลุ่มเนาะมีกลุ่มพาราเซตามอลนะครับกลุ่ม NSAID พวกยาแก้อักเสบนะครับกลุ่ม ergot กลุ่ม triptan นะครับแล้วก็ กลุ่มที่เป็นโอปิออยด์นะครับ ทั้ง5กลุ่มนี้นะครับสามารถใช้ เดี่ยวๆก็ได้นะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้นะครับใช้รวมๆกันเช่นเอามาจับคู่กัน หรือจับ3ตัวก็ได้นะครับ เช่นผมยกตัวอย่างนะเอากลุ่ม1พาราเซตามอลบวกกลุ่ม NSAID นะครับก็ได้นะครับหรือจะเอา NSAID ไปรวมกับกลุ่ม ergot ก็อย่างเช่น กลุ่ม ergot เนี่ยมันจะชอบผสมคาเฟอีนนิดหน่อยมันก็จะมีชื่อการค้าเป็น โทฟาโก้นะครับ ergot บวกคาเฟอีนก็คือ คาเฟอร์กอตอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นหรือว่าพวกอาวาไมเกรนพวกนี้นะครับเรา พูดปุ๊บเคยได้ยินแน่นอนนะครับเอากลุ่ม2มาบวกกลุ่ม ergot ก็ได้นะครับ หรือถ้าปวดรุนแรงมากใช้ครั้งคราวจะเอา กลุ่ม2มาบวกกลุ่ม5หรือกลุ่ม1มาบวกกลุ่ม5ก็ได้นะครับ ยกเว้นนะครับห้ามเด็ดขาดก็คือเอากลุ่มที่3มารวมกับกลุ่มที่4นะครับอันนี้ เป็นข้อห้ามเลยนะครับเพราะว่า กลไกการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยมีความ เสริมแรงกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้น พอการที่มันเสริมแรงกันก็คือว่าออกฤทธิ์ในการทำให้หลอดเลือดหดทั้งคู่นะครับ จะทำให้เกิดผลข้างเคียง อย่างเช่นหลอดเลือดหดรุนแรงนะครับที่ปลายมือปลายเท้าหรือที่หลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองเนี่ยได้รุนแรงแล้วก็ยาวนานมากขึ้นซึ่งเป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น จะกินยังไงก็ได้จะไขว้ไปไขว้มาหรือกินเดี่ยวก็ได้แต่สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดนะครับก็คือ ห้ามทานกลุ่ม ergot ร่วมกับกลุ่ม triptan เด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นข้อห้ามข้อเดียวนะครับแต่ว่าโอเคถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าให้หมอแนะนำเนี่ย ในกรณีเป็นอาการปวดไมเกรนเนี่ยให้เราลอง ดูก่อนว่าเราปวดเยอะหรือเปล่านะครับถ้าเราปวดไม่เยอะเนี่ยจะลองทานพาราเซตามอลเฉยๆตัวเดียวก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกปวดปานกลางเนี่ยก็อาจจะลองทานกลุ่มที่2กลุ่ม NSAID ตัวเดียวก็ได้หรือว่า อาจจะลองทานกลุ่ม1กับกลุ่ม2พาราเซตามอลบวก NSAID คู่กันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดปวดรุนแรงมากเนี่ยหมอแนะนำว่าให้จับคู่กับไม่ 3 ก็ 4 1 ตัวนะครับ แล้วมากินคู่กับ พาราเซตามอลหรือกลุ่มที่ 2 ที่เป็นกลุ่ม NSAID ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะทำให้อาการปวดหัวรุนแรงเนี่ย คลายลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะแต่หมอเน้นย้ำแล้วกันว่า ในยารัก ลดอาการปวดหัวของไมเกรนทั้งหมดเนี่ยนะครับ คู่ที่ห้ามกินคู่กันเด็ดขาดก็คือกลุ่ม 3 กับกลุ่ม 4 นะครับ ก็คือกลุ่ม ergot ที่มีชื่อการค้าได้แก่โทฟาโก อาวาไมเกรนหรือว่า กลุ่มคาเฟอร์กอตนะครับ พวกนี้มันจะผสมคาเฟอีนนิดนึงนะครับ ห้ามกินคู่กับกลุ่ม triptan หรือ sumatriptan ก็คืออิมิแกรน 50 มิลลิกรัม หรือว่า eletriptan หรือเรียวแพคนะครับน่าจะ 40 มิลลิกรัม 2 กลุ่มนี้ห้ามกินคู่กันเด็ดขาดนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าว่า ตัว ergot กับ triptan เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ สวัสดีครับ